ก็ ลุงหวังว่า ทุกท่านที่ ติดตามมาอย่างต่อเนื่อง น่าจะได้รับบางสิ่งบางอย่าง สิ่งนั้นก็คือ กายใจและความรู้สึกของท่านเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ว่ารหัสของใคร จะได้รับกับสิ่งนี้สิ่งที่ลุงทำลุง ครับ รหัสบางท่านได้ทางหู บางท่านได้ทางตา บางท่านได้ทางจมูก บางท่านก็ได้ทางปากคือน้ำลายจะเยอะเลย บางท่านก็ได้ทางผิวกาย รหัสของใครของใคร แต่ของลุงนำเสนอก็เชื่อว่ามั่นว่าเป็นของกลาง ไม่ได้เป็นของใคร แต่ทุกคนทุกท่านมีสิทธิโดยชอบธรรม จะรู้ เข้าใจ แล้วก็รู้สึกได้ในสิ่งที่ลุงทำ จบไหมครับ พบกันโอกาสต่อไป เอวังก็มีแต่กับเท่านี้ สาธุ อามิน อเมน โอม และ อมิตพุทธ Thank you very big จบข่าวครับท่าน